มาภูเก็ตทั้งทีก็ได้ลองอาหารไทยที่ใช้เทคนิคสมัยใหม่
สวัสดีครับ แบงค์ครับผมชัชวานวัฒหาจิรกูลเป็น head chef ร้านสมุทรครับ ร้านสมุทรภูเก็ตซีฟู้ด Fine Dining
ร้านนี้ไม่ธรรมดาเลยเรียกว่าสุดยอดฝีมือ
นะคะเราเป็นร้านอาหารไทยที่ใช้ cooking เทคนิคสมัยใหม่เข้ามาร่วมด้วย
Appetizer นาซีดาแกที่ประกอบด้วยปลาช่อนทะเลเกล็ดปลาช่อนมูสปลาแล้วก็หัวไชเท้าดองเปรี้ยวอันนี้ได้กลิ่นอายความเป็นอาหารทางใต้ติดกับมาเลเซียต่อมาเป็นข้าวยำข้าวคลุกพริกแกงซอสบูดูใบชะพลูส้มโอแล้วก็ดอกดาหลาอูหน้าตาแบบนี้ละข้าวยำหอยครางนี่สุดยอดเลยจานนี้จะเป็นซอสมะขามอ่อนมีรสเผ็ดโรยข้าวคั่วแล้วก็มีใบส้มปล่อยส่วนจานนี้จะเป็นกุ้งแชบ๊วยเจลสีเขียวกับสีชมพูนี้คือเจลพริกแล้วก็สีชมพูจะเป็นเจลหอมแดงเขาเอาไปคลุกน้ำยำกะปิข้างล่างมีกุ้งแห้งและก็กระเทียมโทนดองคอร์สต่อไปจะเป็นแกงส้มจานนี้มีมูสแกงส้มราดซอสแกงส้มมียอดมะพร้าวละกอดองดอกสโหนดองชะอมทอดแล้วก็กินกับโรตีกรอบแผ่นเล็กๆนี่แกงส้มจริงๆเชื่อเลยจานนี้ปลาดุกทะเลดูหน้าตาสิคะไข่ปลาดุกทะเลเขาเอาไปดองแล้วก็มีข้างล่างที่เป็นเจลมะม่วงเปรี้ยวมีหอมแดงเอาไข่ปลาดุกทะเลเอาไข่ปลาดุกทะเลมาทำแห้งแล้วมาขูดฝอยโรยบนเนื้อเพื่อเพิ่มความหอมมีรสมิติสัมผัสที่แตกต่างในหนึ่งคำมากๆเลยค่ะปลามงเนื้อปลาเอามา dry age มะเขือเทศอบกรอบน้ำยำแบบเย็นเสิร์ฟมาเป็นลักษณะซุปเย็นค่ะกุ้งลายเสือนี้ไปทำติ่มซำคางกุ้งก็เอาไปทอดส่วนเปลือกที่เหลือก็เอามาทำซุปเรียกว่าเป็น zero waste จริงๆค่ะใช้หมดทุกอย่างทุกส่วนเลยเมนูชื่อว่าปูดำเอาเนื้อปูดำแล้วก็มีข้าวกรอบข้างล่างจะเป็นเหมือนไข่ตุ๋นที่ใส่พริกแกงกะหรี่รสชาติก็นุ่มนวลหอมพริกแกงเลยค่ะปลาเต่าเต้ยเอาเนื้อปลามาไดเอจสองวันแล้วก็มีไข่ปลาริวกิวซอสเบอร์บองตะไคร้ส่วนครีบปลาเอาไปตุ๋นในน้ำมันแล้วก็มาทอดให้กรอบวางอยู่บนปลาแผ่นเล็กๆค่ะกุ้งมังกรภูเก็ตเอามาย่างซอสจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดใช้น้ำส้มจากนครศรีธรรมราชมีสาหร่ายพวงองุ่นมะเขือเทศเชอรี่ดองมะเขือเทศหมักสามวันใส่กระเทียมพริกป่นผงสาหร่ายพวงองุ่นเพื่อโรยข้างบนละเอียดมากๆเลยค่ะส่วนจานปลาหมึกก็จะเป็นปลาหมึกที่เอาไปอบแบบ slow roast ยัดไส้ด้วยข้าวเหนียวบะจ่างเสร็จแล้วเวลาเสิร์ฟเอามารมด้วยควันไม้เสิร์ฟคู่กับชมพู่ราดด้วยซอสหมึกดำจากนั้นขูดโรยด้วยไข่ปลาหมึกและส้มซ่าค่ะ คั่วกลิ้งปูม้ากับผักพื้นเมืองค่ะ ต่อไปเป็นจานปลาตามฤดูกาลใส่ขิงดองแล้วก็อยู่ในซุปเต้าเจี้ยว หอยชักตีน ซอสชา คอมปูชะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะ ปิดท้ายด้วยข้าวอบหม้อดินภูเก็ต ใส่สาหร่ายคอมบุค่ะ ขนมชื่อว่าตูโบ ของหวานจากมันหวาน ฟักทอง แล้วก็ถั่วแดง โกโก้มูสค่ะ เป็นมูสโกโก้ ใช้ผงโกโก้มูสจากชุมพรค่ะ ส่วนข้างล่างจะมี crumble ส่วนข้างล่างจะมี crumble กาแฟค่ะ ปิดท้ายด้วยไอศครีมมะม่วงเบา เสิร์ฟกับซอสน้ำปลาหวาน หน้าตาก็เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ อาหารของที่ร้านนี้ต้องบอกเลยว่าเชฟเก่งมากๆค่ะ ลองมาดูนะคะ ถ้ามาที่ภูเก็ต Madame Tuang แนะนำเลยค่ะ
ใช้แต่ซีฟู้ดของประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ cooking แบบ modern คงคุณภาพที่ดีที่สุดแล้ว แต่ว่ารสชาติก็คือยังความเป็นไทยเหมือนเดิมครับผม
ไม่เชื่อ
ต้องลองทานดูครับ
จองมาก่อนนะคะ ร้านนี้ชื่อร้านสมุทรค่ะ แล้วพบกันถ้าไปภูเก็ตครั้งหน้าค่ะ บาย